สวัสดีครับผม ฟาร์มหนูยักษ์เชียงรายครับ นี่เรามาชมเจ้าแผงเผือกนะครับ เลี้ยง1 ต่อ 2นะครับผมนะครับ ได้ลูกไปชุดหนึ่งนะครับผมนะครับ ตัวผู้ประมาณโลนึงครับตัวเมีย7-8 ขีดนะครับผมนะ เขาจะออกไม่ขาวนวลนะครับเขาจะออก ขาวทองทองนะครับผมนะครับแผงเผือกนะครับผม เป็น1 ต่อ 2นะครับผม นะครับ ผมต้อง ลงมาเช็คหนูทุกวันนะครับ ทุกเย็นนะครับ เช็คสุขภาพหนูนะครับผมนะครับ วันนี้จะเป็น แผงเผือกนะครับ บ่อที่2ที่3นี่ก็จะเป็นพวกเจ้ายักษ์นะครับผมนะครับ เข็นไปเข็นมาเนี่ยครับนะครับมีเจ้ายักษ์นะครับ เจ้ายักษ์นี่จะนอนกินและนอนอย่างเดียวเลยครับนะครับผม เดี๋ยวเราให้อาหารนะครับช่วงเย็นนะครับผม ก็จะนอนกกกันอย่างเงี้ยครับนะผม นอนกกกันเงี้ยครับนะครับ ผู้หนึ่งตัวเมียสองตัวนะครับผมนะครับ กอดกันอุ่นสบายนะครับผม ดูพวกนี้สิ อันนี้ลง1 ต่อ 3นะครับ ลงผสมนะครับผม ลง1 ต่อ 3กินแล้วก็นอนครับนะครับ ไม่มีอะไรครับ ชีวิตหนูสบายครับที่ฟาร์มผม สบายยิ่งกว่าคนนะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ งานไม่ต้องทำนะครับ กินแล้วก็นอนนะครับ ผสมพันธุ์แล้วก็คลอดลูกนะครับ ที่ฟาร์มก็เลี้ยงแบบผสมผสานนะครับนะผม ทำแบบเกษตรยุคใหม่ก็มีไว้ทำให้หลายรูปแบบนะครับไม่ให้คนดูนะครับ หลายคนว่าทำไมผมถึงหุ้มไอ้ฟอยล์ตัวนี้นะครับ เมื่อก่อนนะเคยคนถามเหมือนกัน ลูกค้ามาดูงานก็ถามเหมือนกัน ว่าเมื่อก่อนนี่ผมทำแค่เพิงชายคาตัวนี้นะครับ เพิงชายคาตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาผ้าใบกั้นนะครับ แต่พอช่วงบ่ายนี่ผมลงมาข้างล่างนะครับ ช่วง 3-4 โมงเย็นเนี่ย เพราะว่าแดดมันส่องแต่ช่วงบ่ายโมงนะครับ โดนผ้าใบแล้วก็มาโดนบ่อ ผมเอามือมา เช็คอุณหภูมิในบ่อนี่ร้อนมากเลยนะครับนะผม ก็เลยสงสารหนูครับ ก็เลยซื้อ ฟอยล์มาหุ้มนะครับก็เรียกว่า ฉนวนกันความร้อนนะครับ ตัวนี้หนา5 มิลนะครับ ตัวนี้จะหนา5 มิลนะครับ ทำเฉพาะช่วงที่มันโดนแดดนะครับ แดดส่องนะครับ แล้วก็หุ้ม ตรงสังกะสีนะครับ พอเก็บเงิน จากการขายหนูได้เก็บหอมรอมริบก็ มีตังก็นิดๆหน่อยก็ ซื้อเหล็กแล้วก็ซื้อโครงหลังคา เอามาทำโครงหลังคา แล้วก็ สั่งหลังคาแบบเมทัลชีทนะครับ แบบอย่างดีเลยนะครับ แบบของผมใช้แบบฉนวนกันความร้อนเลยนะครับผมนะครับ อย่างดีเลยนะครับ ก็หมดไปหลายหมื่นเหมือนกัน <laughs> รอบสองเนี่ย 5-6 หมื่นนะครับ รวมทั้งจ้างช่างมาทำด้วยนะครับ ก็เก็บได้เงินจากการขายหนูเนี่ยครับเก็บหอมรอมริบมาเรื่อยๆนะครับผม นะครับ ก็จ้างช่างทำโครงหลังคา นะครับทำหนูคอนโด นะครับ ปรับปรุงวิธีการเลี้ยงนะครับ ให้มัน ประหยัดพื้นที่นะครับประหยัดพื้นที่แล้วก็ พื้นที่ใช้สอยนะครับเนาะนะครับ แล้วก็ให้มันง่ายต่อการที่เราดูแลนะครับ ระบบน้ำก็อัตโนมัติทั่วฟาร์มนะครับผมนะครับ ใช้เป็น ถังน้ำดื่มแล้วก็ใส่ลูกลอยนะครับ ครับเดินสายจุกน้ำนะครับตรงนี้นะครับ ส่วนพวกนี้ก็ใช้เป็น จุกน้ำ หมูนะครับนะผมไดเรกนะครับ ใช้ท่อระบายน้ำทั่วฟาร์มนะครับผมนะครับ แล้วก็ให้น้าเขา ลุงเขาให้ช่วยให้อาหารนะครับผมนะครับ ก็จะได้มีรายได้นะครับผมนะครับ ก็ มาดูงานที่ฟาร์มได้นะครับผมนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับผม นะครับบางคนถามว่าเลี้ยงหนูยากไหม เลี้ยงแล้วจะไปขายที่ไหน นะครับผม การันตีเลยว่าถ้าเรายึดตลาดหนูเนื้อยังไงก็ขายได้นะครับ ยังไงก็มีคนกินนะครับผมนะครับ ยังไงก็มีคนกินนะครับนะผม แต่ถ้าเรายึดตลาดพ่อแม่พันธุ์เป็นหลักนี่จะลำบากหน่อยนะครับ บางคนมีตัวเลือกเป็นตัวเลือกเยอะนะครับฟาร์มเกิดมาเยอะแยะนะครับนะมากมายนะครับ สายพันธุ์ดีๆมีเยอะแยะนะครับผมนะครับ คน อยากได้รุ่นไหนเขาก็สั่งซื้อนะครับนะผมแต่ถ้าหนูเนื้อนี่เราสามารถ ชำแหละขายเป็นรายวันได้มีรายได้เข้า ครอบครัวช่วยเหลือครอบครัวได้ทุกวันนะครับถ้าเราขยันนะครับ เลี้ยงหนูเราต้องทำตลาดของตัวเองไปด้วยนะครับผมนะครับ ทำตลาดของเราไปด้วยเนาะควบคู่ กับการเลี้ยงนะครับนะครับผม พยายามโปรโมทฟาร์มตัวเองนะครับผมนะครับ พยายามโพสต์บ่อยๆจะได้คนจะได้รู้จักนะครับเมื่อก่อนไม่มีใครรู้จักผมหรอกนะครับนะ ผมก็เป็นเพียงผู้พิการ อยู่บ้านนะครับ ไม่มีงานทำไม่มีอะไรทำนะครับ ก็มาทดลองเลี้ยงหนูเนี่ยครับนะครับ ก็ มีรายได้เข้ามาช่วยเหลือครอบครัวได้อีกทางนะครับ ช่วยเหลือคนในหมู่บ้านด้วยนะครับให้มีงานทำนะครับผม นะครับ ก็ ปรึกษากันได้ฟรีนะครับ สอบถามกันได้ฟรีหรือว่าถ้าอยู่ใกล้ๆก็มาดูงานได้ฟรีนะครับ ก็ยินดีแชร์ประสบการณ์ให้กันได้นะครับผมนะครับ ก็ฝากติดตามฟาร์มเล็กๆไว้ด้วยนะครับผมนะครับ สิ่งไหนที่มีประโยชน์ก็นำกลับไปใช้กันได้นะครับผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้สวัสดีครับ